เห็นมีหลายคนถามเข้ามาครับว่าเลื่อยวงเดือนสิบหกนิ้ว ใส่ใบได้กี่นิ้ว ตามที่ผมเคยใช้มาก็ ใบสิบเจ็ดนิ้วใส่ได้ครับใบสิบเจ็ดนิ้ว นี่เป็นใบสิบเจ็ดนิ้ว นี่เป็นใบใบสิบหกนิ้ว ใบสิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วเขาวัดกันยังไงล่ะครับ ส่วนวิธีการวัดนะครับนี่ครับตลับเมตร จากปลายตรงนี้นะครับจากปลายฟันตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับนี่ ได้สิบเจ็ดนิ้วครับนี่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับส่วนใบนี้สิบหกนิ้ว แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับนี่สิบหกนิ้ว ต่างกันแค่นิ้วหนึ่ง แต่ถ้าใบสิบเจ็ดนิ้วตัวนี้นี้เอาไปเลื่อยไม้ก็จะเลื่อยไม้ทะลุประมาณหน้าหน้าหกได้ครับหน้าหก ใบตัวนี้นะครับใบ ใบตัวนี้ใบสิบเจ็ดนิ้ว ใส่เลื่อยวงเดือนตัวนี้ครับนี่ เลื่อยวงเดือนสิบหกนิ้วเนี่ยมันใส่กันได้นะครับ เราจะใส่ให้ดูครับ ใส่กันได้ ผมใช้มาหลายงานแล้วใส่ได้ เอาไปติดฟันมาใหม่ครับติดฟันมา นี่ไปติดมาเป็น ติดฟันมาใหม่ อยู่แถวบ้านผมเขาติดเล่มละสี่สิบบาทแต่ที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขาติดเท่าไหร่ นี่เป็นฟันสี่มิล สี่มิลครึ่ง ใส่แล้วนะครับตัวนี้ นี่ก็เลื่อยไม้ทะลุหน้าหกได้นะครับตัวนี้ จากโครงครับจากเหล็กโครงตัวนี้มาดู ดูไม้บรรทัดตัวนี้ก็ได้ครับนี่นี่นี่ เลื่อยทะลุประมาณสิบหกเซนได้ครับสิบหกเซน ก็เลื่อยไม้ทะลุหน้าหกได้ครับ เกือบหกนิ้วครึ่งได้ ชนจากโครงตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับไม่ได้โครงก็ไม่ได้คดไม่อะไรไม่ได้อะไรนะครับโครง โครงไม่ร้าวไม่อะไร เดี๋ยวจะหาว่าโครงยุบเข้าไปหรือเปล่าวัดได้ถึงหกนิ้วครึ่ง ไม่นะครับนี่ นี่นี่ ชนจากตัวนี้ อันนี้เป็นใบสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ เลื่อยไม้ทะลุหน้าหก เป็นใบสิบเจ็ดนิ้ว เดี๋ยวมารอดูใบสิบหกนิ้วบ้างครับว่าจะใส่แล้วจะเลื่อยไม้ทะลุไม้อะไร ว่าจะได้เท่าไหร่จากโครง จากโครงตัวเลื่อยมาสุดปลาย สุดปลายฟันตัวนี้ รอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้ผมเอาไปเชื่อมไว้ เวลาเราขันเราอะไรมันทำง่ายดีครับ มันไม่ได้หา เราแค่มีบล็อกด้ามเดียวติดไปก็แค่นั้นครับ เดี๋ยวรอดูครับ ตัวนี้เป็นใบสิบหกนิ้วนะครับ ตัวนี้ ใบสิบหกนิ้วสี่สิบฟัน ผมว่าใบมันฟันมันถี่อย่างนี้มันเลื่อยไม้เนื้อแข็งดีครับ ไม้แห้งๆอย่างนี้เลื่อยดี ก็ไปรับคมใหม่ก็ใบละแปดสิบบาทครับ มาดูนะครับ อืม ก็ได้อยู่ ประมาณสิบห้าเซนนะครับ สิบสี่เซน ประมาณหน้าห้าครึ่ง หน้าห้าครึ่งได้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับ หน้าห้าครึ่งได้ ฟันตัวนี้ก็ หัก นี่ครับ สิบสามเซน ก็อยู่ประมาณหน้าห้าครึ่งครับตัวนี้ ใบสิบหกนิ้ว ใบสิบหกนิ้ว ก็เลื่อยได้ครับ หน้าห้าครึ่ง แต่ฟันถี่ๆแบบนี้ไม่เหมาะครับ เอาไปเลื่อยไม้ ไม้เป็นๆอย่างนี้ แต่แต่ถ้าเอาไปเลื่อยไม้เนื้อแห้ง ไม้แข็งๆนี้เหมาะครับ ใบฟันถี่ๆ มันไม่ค่อยหนักเครื่อง ใครดูมาถึงตัวนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เอาไปตัดสินใจซื้อกันได้ ตัวนี้เป็นใบสิบเจ็ดนิ้วสิบหกฟัน ผมว่าใช้คุ้มเกินคุ้มครับใบ ถ้าเราซื้อเราซื้อเป็นของดีเลยก็ได้หรือไปสั่งตัดเอาก็ได้ ตัวนี้หนาประมาณ สองจุดห้า มิลครับ สองจุดห้า ใช้ฟันสี่มิล ตัวนี้ก็หนา สองจุดห้า เหมือนกันครับ ใบตัวนี้ ใบสิบหกนิ้วตัวนี้ หนา สองจุดห้า เหมือนกัน แต่ใช้ฟันเป็นฟัน สาม มิลครับ สามจุดสอง หรือ สามจุดห้า ผมก็จำไม่ได้แล้ว ไปติดนานแล้ว ใบตัวนี้ เกินคุ้มครับ ซื้อครั้งเดียว ของเลื่อยวงเดือน สิบหก นิ้วตัวนี้ครับ นี่นี่นี่ ใช้ไม่ได้ล้างครับ ใช้อย่างเดียว ทนครับทน ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเลื่อยให้ดูนะครับ ว่าใบตัวนี้เลื่อยไม้ได้ลึกเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวทำให้ดู